สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย 59 วันนี้ท่านผู้ชมเราก็จะพาท่านผู้ชมมาดูในสูตร 2 ตัวบนล่างอีกสูตรหนึ่งจะเป็นสูตร A3 แล้วก็เป็นสูตรใหม่ที่จะนำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เพื่อเป็นแนวทางในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 2567 นี้กัน ก็ในสูตร A3 สูตรนี้ก็เดิมก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนล่าง สูตรนี้เป็นสูตรเก่า ซึ่งในงวดวันที่ 1 พฤศจิกาที่ผ่านมาผลรางวัลออกที่ 04432 ก็ในสูตรนี้หลุดไป ดังนั้นเราก็จะนำสูตรใหม่มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันในงวดนี้ในงวดวันที่ 16 พฤศจิกาสำหรับในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตร 2 ตัวบนล่าง แล้วก็มีสถิติการเข้ามาทั้งหมด 6 งวดท่านผู้ชม งวดแรก เข้าที่ 67 บน งวดที่ 2 เข้าที่ 06 บน งวดที่ 3 เข้าที่ 62 บน งวดที่ 4 เข้าที่ 59 ล่าง งวดที่ 5 เข้าที่ 62 บน แล้วก็งวดล่าสุดเข้าที่ 32 ล่าง ทั้งหมด 6 งวด ในสูตรนี้ท่านผู้ชม จริงๆแล้วในสูตรนี้ก็จะเป็นสูตรที่ทางช่องมีอยู่แล้ว แต่ว่าในงวดที่แล้วลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันไม่ทัน ดังนั้นในงวดนี้ในสูตร A3 ที่เป็นสูตรเก่าได้หลุด ดังนั้นเราก็จะนำสูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก็ก่อนอื่นที่จะไปดูในสูตรคิดคำนวณท่านผู้ชม มาดูคำเตือนของทางช่องกันก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทางและสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมก็มาดูในสูตรคิดคำนวณกันท่านผู้ชม ที่จะได้มาในชุด 2 ตัวบนล่างใน A3 เดี๋ยวก็สำหรับในสูตรนี้เป็นสูตรใหม่ท่านผู้ชมเราก็จะทำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันตั้งแต่งวดแรกที่เริ่มเข้าเนาะตั้งแต่งวดที่ออก 407 041 แล้วก็ 46 ที่คำนวณแล้วออกที่ในชุด 3 ตัวบนที่ออก 867 แล้วก็ 28 ล่างเนาะตำแหน่งที่จะนำมาคิดคำนวณท่านผู้ชม เราจะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนบวกหน่วยล่าง ในงวดนี้1บวก6ก็ได้7 7ก็บวก1คงที่อีก2ครั้งก็จะเป็น7 8 9ในสูตรแรกได้7 8 9ต่อมาในสูตรที่2สูตรที่2เราจะใช้ หลัก หน่วยบน บวก10ล่าง งวดนี้1บวก4ได้5บวก1คงที่ไป2ครั้งก็จะเป็น6กับ7ผลรางวัลในงวดถัดมาในชุด3ตัวบนออก8 6 7 2ตัวล่างออก2 8ก็จะเข้าตรงนี้ที่6 7ต่อมาในงวดที่2 7บวก8ได้15 5 6 7สูตรที่2 7บวก2ได้9 9 0 1ผลรางวัลออก6 0 6 9 4ก็เข้าตรงนี้06งวดที่2ต่อมาในงวดที่3 6บวก4ได้10ก็เป็น0 1 2สูตรที่2 6บวก9ได้15เป็น5 6 7ผลรางวัลออก6 6 2 3 7เข้าที่62บน ต่อมา6 2บวก7ได้9 0 1สูตรที่2 2บวก3เป็น5 5 6 7ผลรางวัลออก6 6 5 5 9เข้าที่59ตรงนี้ ต่อมาในงวดนี้5บวก9ได้14เป็น4 5 6สูตรที่2 5บวก5เป็น10ก็เป็น0 1 2ผลรางวัลออก9 6 2 0 0ก็เข้าที่62 ต่อมาในงวดนี้2บวก0ได้2ก็เป็น2 3 4สูตรที่2 2บวก0ก็ได้2อีก2 3 4ในงวดนี้ผลรางวัลออก0 4 4 3 2เอาเข้าตรงนี้3 2แล้วก็4 4เข้าทั้งบนทั้งล่างในงวดนี้ ในงวดล่าสุด ต่อมาในงวดวันที่16 พฤศจิกายน 2567 เนาะว่าจะได้ที่เลขอะไรบ้าง4บวก2ได้6 7เป็น8สูตรที่2 4บวก3ได้7 7 8 9ก็มาดูว่าในงวดนี้มาจับคู่กันจะได้ที่กี่คู่ ในงวดล่าสุดจะเข้าทั้ง32แล้วก็44เนาะเข้าทั้งบนทั้งล่าง ก็ในงวดนี้ จับคู่เป็นงวดที่7เป็น6 7 8สูตรที่2มัน7 8 9จับคู่ก็จะเป็น6 7 6 8 6 9 7 7 7 8 7 9 8 7 8 8แล้วก็8 9ทั้งหมด6 7 8 8คู่ ชุด2ตัวบนล่าง ในชุดนี้ประจำงวดวันที่16 พฤศจิกายนทำแล้วได้8คู่ ในชุดนี้ท่านผู้ชม ในชุดนี้ในสูตรนี้จะเป็นสูตรดั้งเดิมเนาะแล้วก็เพิ่งลงให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเป็นงวดแรกทำได้ทั้งหมด8คู่ ถ้า ทำออกมาเยอะแต่ว่าเข้าชัวร์ก็มีโอกาสลุ้นเนาะอันนี้ก็เป็นแนวทางในชุด2ตัวบนล่างในชุด A3 สูตรใหม่ ในงวดนี้ ก็นำมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทาง ก็สุดท้ายนี้ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่าจะทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านเนาะที่เข้ามารับชมรับฟังเข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องเราที่จะหาสูตรใหม่ๆมาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน สุดท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอให้ท่านผู้ชมทุกท่านโชคดี ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ